เดี๋ยว สวัสดี ตอนนี้กำลังตักกูต้า ที่เอาไว้กินให้ผิวขาวนะ อันนี้ เอาไว้กินนะ ขาวออร่า อันนี้เอาไว้กินนะ ขาวเร่งด่วน อันนี้ก็เอาไว้กินนะ ขาวอมชมพู ส่วนอันนี้คือวิตามินลดความอ้วนนะ ลดทุกส่วนเลย สีเหลืองเม็ดเล็กๆ กินวันละ2 เม็ด ส่วนพวกกูต้ากินก่อนนอนนะ ตื่นมาก็จะขาวออร่า วิตามินกินก่อนอาหารนะคะ ครึ่งชั่วโมง ก็จะบอกว่าของมาแล้วเพิ่งจัดเสร็จ เพิ่งตักเสร็จตื่นนอนมาก็ตักของเลย แล้วก็ กำลังจะแพ็คส่งคนนะคะ ลูกค้าที่สั่งมา เนี่ยตักเองแพ็คถุงเองนะ สนใจก็ติดต่อมานะคะ ใครอยากขาวใครอยากสวยใส โดสก็มีนะคะ ที่บอกเอาไว้ โดสหัวเชื้อโดสนะ ที่เอาไว้ทาพร้อมกับโลชั่นทาผิว นะ แล้วก็ ถ้าเกิดทาวันละโดสอ่ะ มันจะ3 วันอ่ะ มันจะแบบขาวไวคูณ2เลยนะ แต่ถ้าเกิดคนไหนเปลืองก็ทา3 วันต่อโดสนึงก็ได้ ขายโดสละ80 ถ้าซื้อ3โดสก็200นะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย